ค่ะที่ทางรัฐสภาแล้วก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อผลักดันเรื่องนี้ก็คือเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์นั่นเองเขาก็พยายามที่จะให้ประชาชนแล้วก็กลุ่มต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ไปจนถึงเรื่องของการที่จะเดินหน้าสู่ความปรองดองนั่นเองนะคะโดยในเรื่องนี้ค่ะทางศาสตราจารย์นายแพทย์วันชัยวัฒนศัพท์ซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นในคณะกรรมการสมานฉันท์ก็เล่าให้ฟังหลังจากการประชุมแล้วค่ะว่าตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสองคณะลงพื้นที่รับฟังความเห็นกันแล้วแหละก็คือทางคณะอนุกรรมการที่เป็นประธานเนี่ยก็ไปพูดคุยกับนักเรียนนักศึกษารวมถึงคณาจารย์ของทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะเขามองคล้ายๆกันถึงเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินการของเจ้าหน้าที่หรือว่าการถูกลิดรอนคุกคามสิทธิและเสรีภาพก็ทำให้จะเอาไปหารือกับหน่วยงานด้านยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งแต่ยืนยันว่าไม่ได้กดดันการทำงานนะคะเพียงแค่จะขอรับฟังคำปรึกษาแนวคิดต่างๆเท่านั้นสำหรับกระบวนการยุติธรรมค่ะอีกด้านหนึ่งก็มีการเตรียมเปิดเวทีรับฟังความเห็นแหมแค่ชื่อก็ฟังดูยิ่งใหญ่และอลังการแล้วนะคะชื่ออารยสนทนาเพื่อมองไปข้างหน้าเขาบอกว่าจะตั้งคำถามแล้วก็พูดคุยกับทั้งกลุ่มผู้เห็นต่างคณาจารย์นักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะได้หาทางออกร่วมกันล่ะค่ะซึ่งจะตั้งโจทย์เอาไว้เป็นเรื่องของประชาธิปไตยที่พึงปรารถนาตอนนี้อยู่ระหว่างผลักดันเดินหน้านะคะน่าจะเริ่มได้ช่วงต้นเดือนหน้าค่ะ อีกด้านหนึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องว่าการที่จะให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำงานด้านสมานฉันท์ปรองดองคุณหมอวันชัยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่สำคัญเขาจะเชิญตัวแทนสื่อเข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะได้รับฟังรับทราบข้อคิดเห็นถึงบทบาทของสื่อเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในอนาคตแล้วก็สะท้อนประเด็นปัญหาต่างๆไปยังคณะกรรมการด้วยนะคะซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็คาดว่าภายในเดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะส่งสรุปรายงานการศึกษาเบื้องต้นให้กับทางประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยเพื่อนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของคณะทำงานในอดีตมาปรับให้สอดคล้องกับปัจจุบันจะได้นำไปสู่การสร้างความสมานฉันท์ต่อไปนะคะโดยกระบวนการต่อไปจะเป็นเรื่องของการคาดหวังว่าเวทีเจรจาพูดคุยหาทางออกร่วมกันเนี่ยจะสำเร็จผลค่ะ